เลขเด็ดมาเต็มคอหวยจุดประทัดสองหมื่นนัดแก้บนไอ้ไข่ เลขหล่นชัดลอยวนปลิวหล่นตรงหน้า สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ คนดวงเฮงนะคะเดินทางไปแก้บนจุดประทัด สองหมื่น นัดแก้บนไอ้ไข่นะคะ หลังได้โชคได้ลาภนะคะ ถูกรางวัลใหญ่นะคะ บรรดาคอหวยนะคะ คนดวงเฮงทั้งในและนอกพื้นที่นะคะ ต่างพากันไปเซ่นไหว้แก้บนไอ้ไข่ที่วัดโสมนัสทุ้มท่านะคะ อยู่ที่ท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ โดยมีผู้ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัวได้รับรางวัล หลายคน รางวัลใหญ่รางวัลเล็กว่ากันไปนะคะ ได้เดินทางไปแก้บนนะคะ ไม่ว่าจะนำของเล่นขนมชุดทหาร ประทัดซึ่งคนที่ถูกรางวัลใหญ่สองรายนะคะ ก็ได้จุดประทัดคนละหนึ่งหมื่นนัดแก้บนไอ้ไข่ทำให้บรรยากาศที่วัด เต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ เสียงประทัดนี่ดังตลอดทั้งวันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เลขหางประทัดนะคะ ปลิวหล่นตรงหน้านะคะ คือห้าหนึ่งแปดกับเก้าสองนะคะ นี่เลยนะคะห้าหนึ่งแปดกับเก้าสองนะคะ มีหลายชุดนะคะ แต่ว่าเลขเดียวกันหมดเลยนะคะ คือห้าหนึ่งแปดกับเก้าสองนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะ บรรดาคอหวยเขาซื้อลอตเตอรี่ได้รางวัลนะคะ ด้วยการดูอ่างน้ำมนต์นะคะ นี่เลยเขาเห็นเป็นเลขเก้าสองเขาก็ไปซื้อปรากฏว่าโดนเป๊ะๆเลยนะคะ ก็เลยมาแก้บนนะคะ ซึ่งงวดนี้ เลขหางประทัดมีหลายชุดนะคะ สี่ชุด แต่ว่าเลขตัวเดียวกันคือห้าหนึ่งแปดกับเก้าสองนะคะห้าหนึ่งแปดกับเก้าสองก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ